แต่คิวไวนะครับมาถึงก่อนเวลาอยู่ประมาณเกือบ5 นาทีเลย เวลาเดินทางจาก Krungthep Aphiwat ถึงบ้านโป่งนะครับชั่วโมง20 นาที เบอร์ตองนำขบวนนะครับ QY 5222
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 ต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Kantang ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรด
กลับยังจ้า
ไปเดินงานวัดมา
อย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็น
น่าหนีเที่ยวอีกอ่ะ
ได้จานมาให้แม่ด้วยนะ
ที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ
ลูกรัก
ไปแล้วค่ะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว
โอเค
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
รับทราบครับรับทราบ 167 ซุ้มใต้บ้านโป่งปิดกั้นเรียบร้อย เบี่ยงขวาเดินทางเชิญครับ
สุดท้ายได้รถนอนแดวูมาด้วยนะฮะ นี่รถนอนแดวู